สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องพังโมเบลวันนี้ก็เดินทางนะครับแม่ๆมาถึงโรงพยาบาลแล้วนะครับแม่ๆมารับ <laughs> มารับยานะครับแม่ๆขี่รถมอเตอร์ไซค์นะครับประมาณ 92 โลนะครับเกือบ100นะครับแม่ๆมารับยาแช่เท้านะครับ แล้วก็ผ้าก๊อซแล้วก็ถุงมือครับถุงมือ <laughs> มารับถึงโรงพยาบาลเลยนะครับแม่ๆขี่รถนะครับมากันกับแม่น้อยนะครับสองคนนะครับแม่ๆรถ <laughs> มอเตอร์ไซค์นะครับแม่ๆซิ่งนะครับออกมาหลังจากล้างแผลเสร็จนะครับแม่ๆก็เดินทางมาเลยครับตอนนี้คุณหมอก็กำลังเขียนให้นะครับ แล้วเราก็รับยานะครับให้บ้านขันเงินด้วยนะครับ เสร็จเรียบร้อย
ถุงมือผ้าก๊อซอ่ะโอเคเรียบร้อย
ครบนะ
อ่ะใส่ถุงเลยจ้ะ
ใส่ถุงเลยแม่น้อย
เสียเท้าโมเบล
<laughs> ยาแช่เท้าโมเบลครับเป็นเหตุครับแม่ๆเพราะคุณหมอไม่ได้ออกไปเนาะเนาะแม่
จ้า
คุณหมอมีคนขี่รถ
คุณหมอไม่มีคนขับรถ
มีคนขับรถนะครับแม่ๆไม่ได้ออกไปดูแผล
คุณหมอไปตราดแล้วก็ไปกรุงเทพ
คุณหมอไปตราดนะครับ แล้วก็ไปกรุงเทพด้วยนะครับ โทรมาวันนั้นนะครับ คุณหมอมาแบบนี้เราก็บอกว่าให้มารับอยู่ที่โรงพยาบาลเองเลยเนาะแม่น้อย
จ้า
ผมกับอันแม่น้อยก็เลยได้นะครับแม่ๆก็เลยได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์นะครับแม่ๆที่เรียกว่าจะเอารถหกล้อมา
ล้างแผลโมเบลแช่เท้าโมเบลแล้วก็เลยมา
ที่เรียกว่าจะเอารถหกล้อมา แต่ว่ารถหกล้อพ่อโลนนะครับ อยากไปหาป่านะครับแม่ๆพ่อโลนก็เลยว่าพามาว่าจะมาเอาต้นกล้วยอยู่ที่โรงพยาบาลด้วยนะครับแม่ๆก็เลยผิดแผนนะครับ ก็เลยได้ขี่มอเตอร์ไซค์ <laughs> ก็เลยได้ขี่มอเตอร์ไซค์ครับ
ได้อยู่จ้า
ได้อยู่ครับ
ไม่แตกนะ
บ่รถใหญ่อยู่ค่ะคุณหมอ
ใส่ได้ไหมล่ะ
ใช้ได้ครับ
โอ้เหลือเฟือ
<laughs>
เดี๋ยวไงวันอังคารโทรมาเนาะวันพุธเดี๋ยวเจอกันไปดูแผลด้วย
จ้า
ครับ
จ้า
แม่เอาออกอะไรตัว
เออจริงๆผมเอาออกน่าจะง่ายเนอะ
เอาออกก่อน เอาออกก่อนแล้วค่อยวางทีละกล่องเอา
เพราะใส่ในถุงนี่มันคงจะนั่นยาก เพราะถ้าเอาออกนี่มันยังพอวางได้เนอะ อันไหนที่มัน
เอาตัววางกันเลยแม่ตัววางกันเลย
เอายานี่ว่างเลยเนาะ
ไม่ก็เอาตัวนี้วางก่อน
เอาตัววางไว้เลยแม่ตัวนี้เพิ่งเอาสิแม่
เออเอากระปุกนี่แหละมันไม่เปื้อนไง
จ้า มันมีกระป๋อง
วางก่อนเลย ถุงมือก็เอาวางได้ โอเคครบแล้ว
ครับ
โอ้200 โล
<laughs>
อะไรเพื่อโมเบล
เพื่อโมเบล
<laughs> เพื่อโมเบล <laughs> เพื่อโมเบล
<laughs>
ขอบคุณค่ะคุณหมอแล้วกันจ้า
ขอบคุณครับ
จ้า
มารับยาถึงที่เลยนะครับแม่ๆเพื่อโมเบลนะครับ รับยาตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางกลับนะครับจะไปกินก๋วยเตี๋ยวก่อน <laughs> เอาอัปเดตนะครับ อาการให้นะครับแม่ๆให้แม่ๆได้รับฟังก่อนแม่น้อยเอาอัปเดตอาการโมเบล
อาการโมเบลดีขึ้นแล้วสวัสดีค่ะคุณแม่ ดีขึ้นแล้วค่ะล้างแผลทุกวันค่ะแม่
ล้างนะครับแผลตอนนี้เป็นยังไงในแผล
แผลอาการดีขึ้นแล้วตื่นขึ้นมาแล้วค่ะเนื้องอกขึ้นมาเรื่อยๆแล้วค่ะแม่
เนื้องอกตอนนี้ครับแบบเริ่มนะครับ ตอนนี้ก็แผลโมเบลก็เริ่มนะครับแม่ๆเริ่มที่ว่าที่ยัดผ้าก๊อซ
ยัดผ้าก๊อซ
ยัดยานะครับแม่ๆเริ่มไม่ได้แล้วนะครับ เริ่มตื้นขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะครับแม่ๆ
เรื่อยแล้วค่ะ
เริ่มยากแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะได้เดินทางกลับเลยนะครับแม่ๆฝากเป็นกำลังใจให้แน่เด้อนะครับแม่ๆ100
100กว่าโล
<laughs> ประมาณนะครับ 92 โลนะครับ 92 100กว่าโลนะครับแม่ๆไปกลับก็ตีรวมไป 200
220 พุ่นละเนาะ
ไปเราขอบพระคุณแม่ๆทุกท่านที่ให้กำลังใจนะครับ เพื่อโมเบลเราทำได้เหมือนเดิมเนาะแม่ๆไปสู้ๆกันต่อครับ
จ้า